สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง chugarrplanets นะคะ กลับมาพบกับตาลอีกเช่นเคยในช่วงคนโสดประจำเดือนตุลาคมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะคะที่ตาลได้ทำการดูดวงความรักประจำธาตุดินนะคะ ประจำราศีพฤษภมังกรกันนะคะ มี feedback อะไรยังไง คอมเมนต์บอกตาลได้นะคะ ก็มาเริ่มกันที่ชาวธาตุดินเลยนะคะ ความรักของคนโสดในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีราศีพฤษภมังกรกันเนาะ ใครที่อยู่ในเป็นชาวธาตุดินและอยู่ในสีพฤษอยู่ในราศีพฤษภมังกรกันนะคะ ก็สามารถเข้ามาเช็คพลังงานกันได้ค่ะ พลังงานจิตวิญญาณตัวตนของคุณในช่วงเดือนตุลาคมเนี้ยในด้านความรักนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ มาดูกันค่ะ อุ๊ย Judgment นะคะ กำลังจะได้รับข่าวดีหรือประกาศอะไรบางสิ่งบางอย่างกันอยู่หรือเปล่า กำลังรอคอยผลการตอบรับอะไรหรือเปล่านะคะ Eight of Pentacles อุ๊ย เลิศอะใครเข้ามาดูแล้วมีโชคมีลาภกันไหมเอ่ย หรือว่าได้รับของได้รับสิ่งของมีค่าของกำนัลของขวัญอะไรอย่างเงี้ยจากคนที่คุยๆอยู่ คนที่พยายามจะจีบเรา อะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ มา อัปเดตบอกตาลให้ด้วยนะคะ ก็มาอัปเดตให้กันฟังเนาะว่าแบบเพราะวันที่ตาลอัดคลิปนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ 1 ตุลาคมพอดีนะคะ ก็ หวังว่า ชาวธาตุดินจะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะ หรือว่าได้รับของขวัญของกำนัลจากคนที่คุยๆกันอยู่นะคะ ไหนขอดูอีกหน่อยสิ ว่าพลังงานของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มีการ move on มีการก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ กองนี้คุณถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาอกหักหรือว่ากำลังรอคอยอะไรบางอย่างเนาะอาจจะคุยๆกันมาสักพักแล้วหรือเปล่าคะกองนี้แล้วก็อยากจะได้รับคำยืนยันจากคนที่ คุณคุยด้วยนะหรือคนที่เขาเข้ามาจีบเราเนี่ยว่าเขาตกลงใจยังไงอะไรกับเรากันแน่นะคะมันดูแบบไม่มีความก้าวหน้าอะไรเลยเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะในเดือนตุลาเนี่ยคุณจะได้รับ ข่าวสารได้รับความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นมีโอกาสในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะกล่องนี้เนาะ แต่ขอเลื่อนตรงนี้เห็นกันเนาะ โอเคนะคะนี่ก็พลังงานภาพรวมของคุณนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันค่ะว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยคนโสดจะมีคนใหม่เข้ามาคนที่คุยๆอยู่ปัจจุบันแต่สถานะไม่ชัดเจนหรือว่าเป็นคนเก่าเข้ามาพูดมาคุยกันนะคะ มาเช็คกันสิว่าเป็นพลังงานยังไงบ้างนะคะ ใคร จะเข้ามาหาคุณในช่วงเดือนตุลาพลังงานของคุณกำลังดึงดูดคนประเภทไหนเข้ามานะคะ โอ้เป็นคนที่เอาการเอางานนะหรือไม่ตัวคุณเนี่ยแหละเป็นคนที่แบบบ้างานอยากสละโสดอยากมีความรักแต่ก็สนใจแต่ในด้านการงานนะคะไม่ได้แบบมองไปด้านความรักเท่าไรนะคะ แต่มันก็มีโอกาสเข้ามานะ คนที่คุณจะได้เจอเขาเนี่ยอาจจะได้เจอจากการทำงานก็ได้นะคะ เป็นโอกาสใหม่ๆเนาะถ้าเกิดว่ามีงานชิ้นใหม่เข้ามาหรือว่ามีโอกาสดีๆในด้านการงานเข้ามาเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณและเขาจะได้มาพบมาเจอกันนะคะแล้วตาก็มองว่าน่าจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามานะเพราะว่าไพ่1เหรียญ1ไม้เข้ามาแล้วก็จะเป็นคนคนนี้ที่เข้ามาน่ะอาจจะเข้ามาเป็น มาส่งเสริมคุณในด้านการงานด้วยแล้วก็การเงินด้วยนะคะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณอะไรประมาณนี้เลยนะ The Magician เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะอาจจะเป็นคนที่เก่งทางด้านไอทีการติดต่อสื่อสารมวลชนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยพ่อค้าแม่ขายได้เหมือนกันนะคะเป็นคนที่แบบทำงานหลากหลาย ช่องทางหรือว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้ทำงาน เดี่ยวนะคะคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย เป็นคนที่มี skill คนหนึ่งเลยแหละค่ะ โอ้ The Fool นะ แล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนรักอิสระด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่เหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นจริงจัง สักขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนแบบเป็นจุดเริ่มต้นน่ะ เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มต้นที่จะ move on มันก็เป็นก้าวที่ดีนะคะสำหรับคนโสดธาตุดินที่มีความรักที่ไม่สมหวังมาก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าคุยกันมาสักพักแล้วไม่เห็นมีความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้าอะไรเลยนะคะ ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของคุณที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ในระดับหนึ่งเลยอาจจะเป็นการเริ่มรู้จักกัน เริ่มพูดคุยกัน หรือว่ามีการขยับขยายโอกาสในการสานต่อความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะจริงจังเท่าไหร่นะอาจจะแบบลองคบลองคุยกันไปก่อนได้ค่ะ แล้วคุณกับเขาจะได้เจอกันในสถานการณ์อย่างไรอีกคะ จะเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหานะคะ อย่างที่บอกเลยคุณอาจจะไปเจอคนที่ขยันบ้างานหรือตัวคุณเองเนี่ยแหละที่แบบขยันบ้างานแล้วมันมีอุปสรรคในด้านการงานเข้ามาต่างๆนานาทำให้คุณกับเขาอะได้มาปรึกษาพูดคุยกันแก้ไขปัญหานะคะอาจเกี่ยวข้องกับการทำงานเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหานั่นเองนะ โอ้โฮ Ten of Pentacles อาจจะได้เจอกันในงานแบบรวมญาติหรือว่ามีการ รวมเขาเรียกอะไรนะสัมมนาการจัด กลุ่มคุยกันของบริษัทองค์กรอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะได้เจอกับคนที่แบบคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วอะไรแบบนี้นะคะ Queen of Pentacles อุ๊ยกองนี้ มีโชคมีลาภแน่เลยอะใครแบบ ได้อาจจะเป็นโชคลาภที่คนเรียกว่ายังไงอะคนที่คุณจะได้เจอในช่วงเดือนตุลาคมเนี้ยค่ะจะเป็นคนที่แบบนำโชคนำลาภมาให้กับคุณนำเขาเรียกว่านำพามาซึ่งทรัพย์สินเงินทองนะคะอาจจะได้ของกำนัลได้ของดีเกี่ยวกับของที่มีราคาหรือของขวัญอะไรแบบนี้ได้อะค่ะอาจจะมีการไปพบไปเจอรวมญาติกันแล้วมีการบอกต่อพูดคุยแนะนำสายงานที่ใกล้เคียงกันอะไรแบบนี้ให้มาได้พูดคุยกันนะคะกองนี้ มาดูกันต่อซิว่าถ้าเกิดว่าคุณได้พบเจอกับเขาแล้วคุณจะมีความรู้สึกอย่างไรคะ มันจะมี sign อะไรบอกกับคุณบ้างว่าคนคนนี้แหละ ที่จะมาทำให้คุณหวั่นไหวนะคะ โอ้ Five of Swords ก็เหมือนกับการที่แบบจะต้องมาปรึกษาหารือหาแนวทางแก้ไขอะค่ะแต่เหมือนอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่ลงรอยนะคะผ่านเหตุการณ์ที่แบบจะต้องมาปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ หรือว่าแบบก็เขาแบบไป ตัวคุณอาจจะเป็นคนไปปลอบเขาอะไรแบบนี้ก็ได้นะเขาอาจจะแบบ ไปทะเลาะกับใครมาอะไรแบบเนี้ยหรือว่าไปคุยงานแล้วไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าประสบความสำเร็จแล้วแล้วก็มาคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นเหตุการณ์ในเชิงประมาณนั้นแล้วก็คนคนนี้เนี่ยจะพาคุณออกมาจากจุดที่คุณรู้สึกไม่โอเค นะคะกับสถานการณ์ความรักที่ผ่านมานั่นแหละมันเหมือนคุณกำลังรอคอยใคร คนในอดีตชาติคนที่คุณคุ้นเคยหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นพลังงานใหม่นะแต่รู้สึกคุ้นเคยกันมาดีอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็จะเป็นคนที่แบบมาพาคุณออกไป จากจุดที่คุณอยู่อะพาคุณ move on พาคุณก้าวไปข้างหน้านะคะ คุณหลังจากที่คุยปรึกษากับคนคนนี้แล้วอะคุณจะรับรู้ได้ถึงพลังงานเลยว่า คนคนนี้แหละจะมาพาเราออกจาก จุดที่มันไม่โอเคนะคะได้ move on ไปข้างหน้าต่อไปเนาะ ดูอีกหนึ่งใบค่ะ โอ้ High Priestess แล้วคนคนนี้ไม่ค่อยพูดนะ อาจจะเงียบๆนะคะแต่ว่ามีเสน่ห์มากๆนะคนคนนี้เขาจะดึงดูดเขาจะมีเซนส์พลังงานบางอย่างนะคะในการที่จะแบบดึงดูดคุณตัวคุณและตัวเขาอะอาจจะมีเซนส์ที่ดึงดูดกันและกันว่างั้นเถอะเนาะแล้วคุยกัน รู้เรื่องช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็พากันไปแบบ คือประมาณว่าตัวคุณและตัวเขาอาจจะมีความรักที่ไม่สมหวังมาก่อนหน้านี้ต่างคนต่างมาปรึกษากันในด้านการงานแล้วก็มาพูดคุยในเรื่องของความรักอะค่ะแล้วก็ทำให้ตัวคุณและเขาอะเข้าใจกันมากขึ้นและพร้อมที่จะพากัน แบบไปในอนาคตข้างหน้าด้วยกันนะคะกองสำหรับ ชาวธาตุดินนะคะตาลมองว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนแล้วคุณจะรับรู้ได้เลยว่าตัวคุณและตัวเขาอะมันมีอะไรที่มันคลิกกันมันสามารถพูดคุยกันได้มันสามารถช่วยกันแก้ไขปัญหาของกันและกันได้ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่พลังงานแบบนี้นะคะคนที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าความรักเนี่ยคนที่เขาจะเข้ามา support คุณได้คนที่เขาจะให้คำปรึกษาคุณได้นะคะคนคนนี้แหละจะเป็นพลังงานใหม่ๆที่เข้ามาให้กับชาวธาตุดินนะคะพฤษภมังกรกันค่ะ ไหนขอดูกันต่ออีกหน่อยซิว่า ในเดือนตุลาคมเนี่ยชาวธาตุดินนะคะพฤษภมังกรกัน ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ มันก็เหมือนกับว่ามันก็จะมีเหตุการณ์ตั้งอยู่ดับไปวนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ มีรักมีเลิกเข้ามาเมื่อเลิกแล้วเราก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เช่นเดียวกันเนาะ เป็นไปตามวัฏจักรของชีวิตนะคะอะไรที่มันไม่ดีต่อใจปล่อยมันทิ้งไปนะคะ ทำจิตใจของเราให้ว่างเปล่าเนี่ยแหละ พอคุณปลงและเข้าใจกับชีวิตได้แล้วปล่อยจิตปล่อยใจให้ว่างเปล่าไม่ได้แบบว่าไปเครียดไปกังวลว่าเราจะต้องมีแฟนนะเราจะต้องอันนี้นะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติใช่ไหมคะเมื่อถึงเวลาธรรมชาติก็จะจัดสรรโชคชะตาจะนำพาคุณไปพบเจอกับคนที่ใช่นะคะแล้วก็เหมือนกับ มันจะมีพลังงานดึงดูดของกันและกันเลยอะมันจะมีเซนส์บางอย่างนะคะกองนี้ก็ เตรียมรับ ข่าวดีได้เลยนะคะได้อาจจะได้สละโสดแบบว่าได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ได้เริ่มพบปะพูดคุยกันแบบนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันนะคะขอให้คุณได้พบเจอกับความรักที่ใช่โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา ทำให้คุณใจฟูได้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ตาลต้องลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ